นะผมไปที่ไหนไม่มีใครเอารัฐมนตรีแป้งมันแต่ผลคะแนนกลับมาเป็นอย่างนี้นะครับนะผมไปที่ไหนไม่มีใครเอารัฐมนตรีแป้งมันแต่ผลคะแนนกลับมาเป็นอย่างนี้นะครับ
มีพัวพันกับเรื่องยาเสพติดและยังเป็นรัฐมนตรีได้เนี่ยผมว่ามันไม่มีประเทศไหนเขารับได้นะในความเทศ ต้องยอมรับว่า6 ปีที่ผ่านมาภาพพจน์ของไทยเนี่ยแย่เลยนะฮะในต่างประเทศสื่อต่างประเทศเนี่ยถล่มเราตลอดนะฮะ
สวัสดีครับ ฝ่ายค้านไร้ประสิทธิภาพ หน้าที่การตรวจสอบเป็นหน้าที่ของพรรคฝ่ายค้าน แต่ไม่สามารถตรวจสอบอะไรได้สักเรื่อง ไม่มีเรื่องไหนที่ฝ่ายค้านสามารถทำได้อย่างมีประสิทธิภาพ พัวพันยาเสพติดบ้างละ แป้งมันบ้างละ ไหนล่ะความจริง ไหนล่ะข้อเท็จจริง มีแต่พูดลอยๆแล้วก็ไม่กล้าพูดแบบเจาะจง ลุงบอกให้นะว่า ไม่ใช่ประชาชนไม่อยากรู้ไม่อยากทราบในข้อเท็จจริงเรื่องนี้ ตรงกันข้าม ประชาชนเขาอยากรู้อยากทราบ ว่ามันมีข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร ความจริงมันคืออะไร ฝ่ายค้านทำอะไรบ้างในเรื่องนี้ ลอยถ้วยมาก ไม่มีน้ำยา ไม่มีอะไรที่เป็นข้อเท็จจริงที่สามารถใช้อ้างอิงได้เลยอาศัยแต่สื่อในโลกโซเชียล เล่นกันแต่ในโลกโซเชียล อาศัยข้อมูลข้อในโลกโซเชียล ไม่มีปัญญาหาอะไรได้ด้วยตนเอง สุดท้ายเป็นอย่างไร สุดท้ายฝ่ายค้านเองไม่มีใครสักคนที่กล้าพูด กล้ากล่าวหาเขาว่า ต้องคดียาเสพติด มันจึงอ้อมแอมไปข้างๆคู อ้างสื่อวกไปวนมาให้สังคมเข้าใจเอาเอง เพราะอะไร มันก็เพราะตัวเองไม่มีความรู้ ไม่รู้จริงจึงไม่กล้าพูดพาดพิงอย่างตรงไปตรงมา เรียกว่าขี้ขลาดกลัวว่าจะถูกฟ้อง และก็ยังไม่มีปัญญาไปหาความจริงมาแสดงได้อีก แต่ก็ยังพูดแต่ก็ยังทำ นี่มันทำหน้าที่ฝ่ายค้านแบบไหน ส่วนเรื่องสื่อต่างประเทศ บอกได้ไหมว่าสื่อไหนที่มันถล่มเรามาตลอด และสื่อที่ยกย่องรัฐบาลไทย ที่มันมีอยู่เยอะมาก มันมีอยู่ไม่น้อย ไม่คิดจะนำมาพูดไม่คิดจะนำมาอ้างบ้างเลย หรือว่าไม่ใช่แนว
ต้องขออนุญาตให้ข้อมูลนิดหนึ่งนะครับว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ย จะแย่มากนะครับ ปีนี้ธนาคารโลกคาดกันว่า เศรษฐกิจโลกจะติดลบ 5.2% นะครับ ซึ่งถือว่าหนักมากนะครับไม่ได้เป็นอย่างนี้มานานแล้วบางธนาคารโลกยังบอกว่านี่จะแย่ที่สุดในรอบ150 ปีเลยนะครับ ถ้ามาดูเศรษฐกิจไทยเนี่ยเศรษฐกิจไทยกลับจะยิ่งหนักกว่านะครับปีนี้คาดกันว่าจะติดลบกันถึง 8.8 ถึง 9% เลยนะฮะซึ่งหนักมาก
พูดความจริงครึ่งเดียวจนติดเป็นสันดาน ใช่ธนาคารโลกบอกว่าเศรษฐกิจโลกจะติดลบ 5.2% และจะหนักที่สุดในรอบ 150 ปี ไอ้ตรงนี้ 150 ปีนี้เอามาจากรายงานฉบับไหน จำได้ว่า ธนาคารโลก บอกว่า ตกต่ำที่สุดนับแต่ปี 1945 เป็นต้นมา แล้วมัน 150 ปีมาจากไหน ขึ้นต้นอ้างธนาคารโลก แล้วไอ้ตัวเลขไทยติดลบ 8.8 ถึง 9% นั้น เอามาจากไหนไม่ทราบครับ มันไม่ได้มาจากรายงานฉบับเดียวกันหรอกหรือ ไอ้ลบ 8% นั้นมันบราซิล ส่วนลบ 9% 9% กว่านั้นมันประเทศในยุโรป ส่วนไทย ธนาคารโลกคาดว่าจะติดลบประมาณ 5% เลิกเถอะครับ เลิกความคิดที่จะซ้ำเติมสถานการณ์ของไทยเถอะครับ อย่าดูถูกอย่าเหยียดหยามด้วยการหลอกลวงคนไทยต่อไปอีกเลย ลุงรู้และเชื่อว่าคนไทยไม่น้อยที่รู้ว่ามันมีขบวนการทำลายชาติ พยายามทุกวิถีทางที่จะทำให้ชาติไทยนั้นย่ำแย่ให้ได้ ตัวเลขมันถึงมั่วๆออกมาอย่างนี้ คือให้มันหนักเข้าไว้ อะไรที่เกี่ยวกับประเทศไทยตัวเลขมันต้องหนัก ประเทศไทยมันต้องย่ำแย่ให้ได้ รัฐบาลต้องแย่ให้ได้ ทำเพื่ออะไร
เพราะว่าเมื่อ 5-6 ปีก่อนเนี่ยเศรษฐกิจเราก็แย่มาตลอดนะครับเราโตแค่ 2-3% มาตลอด 5-6 ปีที่ผ่านมาเราจะหนักกว่าคนอื่นเพราะอะไรเพราะว่าเราโตมาน้อยแล้วตอนนี้เราจะลบไปถึง 8-9% เนี่ยมันเหมือนกับว่า 6 ปีที่แล้วเนี่ยเราแทบไม่โตเลยนะ มันก็เราอยู่กับที่เลยนะฮะปีนี้จะเป็นแล้วถ้าเกิดปีหน้าเนี่ยหลายหลายกระแสบอกว่าอาจจะติดลบอีกด้วยดังนั้นเราอาจจะกลายว่าเราติดลบเลยนะฮะความเดือดร้อนของประชาชนจะหนักมาก สิ่งที่อยากจะให้ข้อมูลกับพลเอกประยุทธ์และเพื่อท่านขอร้องมาเองนะ
มันก็หนักสาหัสสากรรจ์กันทุกประเทศ แต่ประเทศไทยยังโชคดี โชคดีที่ได้รัฐบาลที่ดี สามารถออกมาตรการป้องกันโรคระบาดได้ดี มองไปทางไหนก็ยังพบกับรอยยิ้มอยู่ได้ ในขณะที่ทั่วโลก เขาขาดแคลนแม้แต่ที่ฝังศพ มีแต่ภาพข่าวคนยืนกอดกันบนหลุมฝังศพ ไม่รู้นะว่าใครจะคิดอย่างไร ไม่รู้นะว่าใครจะคิดอย่างไรที่เห็นภาพเหล่านี้ สำหรับลุง ลุงรักรัฐบาลลุงตู่ครับ ในต่างประเทศ เรื่องการได้สิทธิรักษาพยาบาลในสถานพยาบาลนั้น เป็นเรื่องยาก ไม่ว่าจะในยุโรปหรืออเมริกา ที่ว่าเจริญแล้ว ว่าเขามีการรักษากันทั่วถึงหรือไม่ แทบไม่ต้องสงสัย เรื่องเศรษฐกิจ ยิ่งหนักขึ้นตามมาเป็นเงาตามตัว มันหลีกเลี่ยงไม่พ้น แต่ไทยที่ได้รัฐบาลที่ดี ลุงเชื่อว่าจะพลิกฟื้นขึ้นมาได้ในที่สุด ขออย่างเดียวว่าคนไทยต้องร่วมไม้ร่วมมือกัน ที่สำคัญต้องรู้เท่าทันคนไม่หวังดีต่อชาติบ้านเมืองด้วย
ซึ่งวิธีการแก้เนี่ยผมอยากจะเรียนว่า ปัญหาเศรษฐกิจมันแก้ไม่ได้อย่างเดียวถ้าเราไม่ได้แก้ปัญหา สังคมและการเมืองด้วยอันนี้สำคัญนะครับการที่เรามีปัญหามาตลอดเนี่ยไม่ปัญหาทางเศรษฐกิจเนี่ยมันสะท้อนว่ามันมีปัญหาทาง สังคมและการเมืองเกิดขึ้นด้วยถ้าเราไม่แก้ไขทุกอย่างพร้อมๆกันเนี่ยเราจะแก้ไม่ได้เพราะสุดท้ายเนี่ยมันกลายไปเป็นสะท้อนถึงความมั่นใจของประเทศนี้ว่าที่ผ่านมา 6 ปีเนี่ยทั้งในประเทศและต่างประเทศเขาไม่มั่นใจในตัวรัฐบาลไม่มั่นใจในตัวคุณเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องทำคือคุณต้องกลับมาคิดว่า
คือพยายามจะเอาการเมืองมาเล่นกันตลอดเวลา ไม่สนใจอะไรทั้งนั้น ไม่คิดว่าโดยสถานการณ์ของโลกในตอนนี้ ทุกฝ่ายต้องร่วมไม้ร่วมมือกัน จะอาศัยความได้เปรียบเสียเปรียบ มาเล่นงานกันเอง มันไม่ควรจะมี มันควรจะอาศัยความได้เปรียบที่ประเทศไทยไม่บอบช้ำจากการระบาดของโรค เอาจุดนี้สิ เอาจุดนี้มาฟื้นตัวเองว่าจะฟื้นตัวเองได้อย่างไร ทำอย่างไรให้เศรษฐกิจฟื้นตัวให้เร็วที่สุด แต่กลับไม่ทำกัน แต่พยายามจะสร้างปัญหาสร้างวิกฤตใหม่ๆขึ้นมาแทน อย่างนี้ไม่ต้องช่วยออกความคิดเห็นก็ได้ อยู่เฉยๆ อยู่เงียบๆบ้าง ประเทศมันจะได้เดินไปข้างหน้าเสียที
จะทำอย่างไรจะรื้อฟื้นอย่างไรจะกลับมาให้คนมั่นใจในตัวคุณได้อย่างไรเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็ยังต้องพึ่ง การลงทุนจากต่างประเทศอยู่ดีนะถึงแม้ว่าตอนนี้ยังไม่มีแต่คือช่วงที่มันแย่เนี่ยเราต้องปรับตัวเองก่อนเพื่อให้เรากลับมาได้และกลับมาดีกว่าเดิมอันนี้คือสิ่งที่ผมอยากขอเสนอนะครับซึ่งจะมีแนวทางอยู่10แนวทางนะครับที่ผมอยากจะขอเสนอแนวทางไว้ อันที่หนึ่งเนี่ยคือเรื่องการแก้ปัญหาแก้ไขรัฐธรรมนูญ เรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นเรื่องมีปัญหาแน่นอนนะพิสูจน์แล้วนะครับว่ามันที่ใช้มาปีหนึ่งเนี่ยมันมีเรื่องต่างๆเกิดขึ้นเยอะมากนะครับตั้งแต่250 สวซึ่งชัดเจนนะครับว่าด้อยคุณภาพมีปัญหานะฮะมีไม่ได้ทำอะไรเลยมีปัญหามาตลอดนะครับ
อ้าปากก็เห็นขี้ฟัน มีปัญหามาตลอด ไม่ได้ทำอะไรเลย มีปัญหาไม่ทำอะไรเลย หรือว่าจริงๆเป็นเพราะสวไม่โหวตเลือกให้ธนาธรเป็นนายกตามที่กลุ่มตัวเองกลุ่มการเมืองตนเองเสนอ มันเพราะตรงนี้ใช่หรือไม่ เอาตรงๆสิ พูดกันให้มันชัดๆเอาชัดๆไปเลยว่าสวไม่สนับสนุนคนไม่ดี ตรงนี้ลุงก็ไม่อยากจะแย้งไม่อยากจะค้านนะธนาธรที่ลงแข่งตำแหน่งนายกรัฐมนตรีกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้น คิดดูดีๆสิครับว่ามีคุณงามความดี มีจุดดีจุดเด่นตรงไหน มีจุดดีจุดเด่นตรงไหนที่เหนือกว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาบ้าง คิดมากๆหน่อยครับ ย้ำนะครับว่าต้องคิดให้มากๆเพราะคำตอบมันอยู่ตรงนั้นว่าทำไมสวไม่เลือกธนาธร และมันจะตอบได้ด้วยตนเองว่าสวนั้น ด้อยคุณภาพหรือมีประสิทธิภาพ
หรือยุทธศาสตร์ 20 ปี ซึ่งใช้มาแป๊บเดียวก็รู้แล้วมันไม่ใช่ มันทำไม่ได้ใช่ไหมฮะ ตอนนี้มันก็ต้องเปลี่ยนกันหมดแล้วยุทธศาสตร์ที่ทำมาเนี่ยผิดหมดเลยนะครับ ผมว่าก็อยากจะฝากว่ามันต้องแก้รัฐธรรมนูญด้วยนะฮะแล้วก็รัฐธรรมนูญนี้ก็ทำขึ้นมาเพื่อให้พรรคการเมืองอ่อนแอนะฮะพรรคการเมืองนักการเมืองก็แย่งชิงตำแหน่งกันเหมือนที่เป็นอยู่นะครับ อันนี้คือสิ่งที่ อยากให้เห็นแล้วก็รัฐบาลเองก็ต้องส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาทางการเมือง ไม่ใช่ว่าจะขัดขวางการเลือกตั้งท้องถิ่นใช่ไหมฮะยังไม่ทันไรเลยจะบอกว่าจะไม่มีการเลือกตั้งท้องถิ่นแล้ว ซึ่งเว้นวรรคมาตั้งหลายเกือบ10 ปีแล้วที่ไม่มีนะครับ ก็อยากจะฝากเรื่องนี้ว่าอันที่หนึ่งนี่คือการแก้
สรุปเอาจากตรงไหน เอามาจากตรงไหนว่าแผนยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีใช้ไม่ได้ทั้งหมด ล้มเหลวทั้งหมด ตอนนี้ประเทศไทยอยู่ในแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ฉบับที่ 12 อันเป็นแผนพัฒนาเศรษฐกิจ ที่รับช่วงเข้าไปผสมผสานกับแผนยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี โดยในแผนฉบับนี้ มีกรอบพัฒนาประเทศ 10 ข้อ หากมันใช้ไม่ได้จริง ทำไมไม่ยกมากล่าวอ้างว่า มันล้มเหลวตรงไหนอย่างไร ไม่ใช่พูดลอยๆแบบนี้ ทั้ง 10 ยุทธศาสตร์ล้วนมีความสำคัญทั้งสิ้น และการวางเป้าหมายในการพัฒนาที่ชัดเจน มันไม่ดีตรงไหน หรือว่า ไม่ว่าอะไร ไม่ว่ามันจะดีมีประโยชน์ต่อประเทศชาติบ้านเมืองอย่างไร หากเป็นของรัฐบาลชุดนี้ ก็จะค้านมันทุกเรื่อง เอากันอย่างนี้ใช่ไหมครับ หากมันเป็นไปตามนี้ มันก็เท้าราน้ำมันก็คือตัวถ่วงครับ สวัสดีครับ